มาค่ะทุกคน วันนี้เกดจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับเจ้ารถตู้ All New คันนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมาก แล้วตัวนี้ขายดีแบบบูมมาก ทุกคนค่ะเปรี้ยงปังกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว All New ค่ะกับตัว Toyota Commuter สองจุดแปด รถปี สองพันยี่สิบ นะคะทำไมถึงเรียกว่าเป็นตัว All New สังเกตค่ะหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลย จากตัว สามจุดศูนย์ ก็คือมีการย้ายตำแหน่งของเครื่องยนต์จากปกติอยู่ตรงใต้เบาะข้างคนขับนะคะมาไว้ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ข้อดีของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมาพร้อมกับตัวรถที่มีความกว้างขึ้น ยาวขึ้นและเตี้ยลงนะคะ เรียกได้ว่าทำให้การขับขี่นั้นมีความนุ่มนวลและประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงกับตัวเครื่องยนต์แบบใหม่กับตัว จี ดี สองจุดแปด หรือว่าดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี มาพร้อมกับขุมพลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูกับเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบโครเมียมค่ะ ไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าถือได้ว่าเขาดีไซน์ออกมาได้ดุดันกับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะล้อที่ได้เป็นล้อกระทะขนาด สิบหก นิ้วยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุด สี่สิบห้า องศา ช่วยในเรื่องของการขับขี่เข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีและมีประสิทธิภาพยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น กระจกมองข้างจะเพิ่มนะคะในส่วนของตัวกระจกสองล้อหลังมาด้วยนะคะเวลาจอดเทียบฟุตบาทอะไรต่างๆนะคะก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ บันไดด้านข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเนี่ยกว้างขึ้นนะทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และตัวเบาะมีการปรับเปลี่ยนมา เพราะว่าถ้าเดิมๆเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า แต่ตัวนี้คุณจะได้เป็นเบาะหนังไปเลยนะคะ ข้อดีก็คือดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายค่ะ สภาพเบาะคือสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ ตรงกลางเป็นที่วางของเป็นที่วางแก้วได้นะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่ และตัวนี้คุณได้เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed ค่ะ ขับขี่สะดวกสบายเลยนะคะ มีติดตัวจอมาให้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบ manual นะตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือเดิมๆเนี่ยจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าตัวนี้ก็จะได้เป็นแอร์แบ็กสามจุดด้วยกันค่ะถือได้ว่าทำมาได้ลงตัวมากๆทุกคนค่ะ นี่คือโซนด้านหน้ามาดูกันต่อค่ะกับโซนด้านหลังนะคะ ด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ ตัวเบาะมีการปรับเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเป็นเบาะหนังนะคะสามแถวสามตอนเก้าที่นั่งสภาพสวยงามทุกที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะทรงใหญ่นั่งสบายด้วยนะไม่อึดอัดไม่คับแคบนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะได้ตัวเคาน์เตอร์ บอกก่อนว่าเดิมๆไม่มีนะคะ แต่ถ้าคุณมาซื้อคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราคุณได้ตัวเคาน์เตอร์แบบนี้ไปเลยค่ะ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้ วางของได้ซ้ายขวาเป็นที่วางของเป็นที่พักเท้าได้เลยค่ะ ด้านบนแอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ แถวนะคะ ได้ความเย็นทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจ บอกไปแล้วว่าตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบ เนาะ รถยังถือได้ว่ายังปีใหม่อยู่เลยค่ะ แล้วก็สภาพพร้อมใช้งานเลย ตัวนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้และที่สำคัญตอนนี้เรามีกับดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปีเลย ดูแลกันแบบยาวๆนะคะ จากบริษัทฟิกแมนค่ะ ซึ่งเป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ มีรถยกไม่จำกัดระยะทางนะคะ ให้คุณอุ่นใจได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่ามีข้อสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครดิตก็ดีอาชีพก็ดี ติดต่อมาพูดคุยได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจรถมือสองเครดิตอ่อน by โตโต้ค่ะ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ มีทั้ง ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์หลากหลายช่องทางการติดต่อก็ฝากเข้าไปก็ติดตามกันด้วยนะคะ ไปอัปเดตข่าวสารกิจกรรมและโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ หรือถ้าสะดวกแนะนำอยากให้คุณได้เข้ามาชมตัวรถจริง เพราะว่าโตโต้คาร์ของเราเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันยินดีต้อนรับผู้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ อยากให้คุณลองมาชมตัวรถจริงก่อนมาลองขับก่อน อย่างตัวรถตู้เนี่ยก็จะมีทั้ง สามจุดศูนย์ เนี่ยค่ะแล้วก็ตัว All New กับเครื่อง สองจุดแปด มีทั้งเบาะเดิม เบาะหนัง เบาะปั้นแต่ง vip เราก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีรถประเภทอื่นๆอีกด้วย ซึ่งทุกคันเป็นรถคัดสภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนเราไม่ได้ขายจบแล้วจบนะคะ เรามีกับบริการหลังการขายที่เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจ ให้คุณสามารถที่จะอุ่นใจและไว้วางใจกับการซื้อรถที่โตโต้คาร์ของเราได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้เอาไปใช้งานนำไปประกอบอาชีพเป็นรถโดยสารรับส่งพนักงานท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าไปใช้งานในครอบครัวนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ้าคุณได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้หมดหน้าที่อีกแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนรอติดตามชมได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ